ลมแฮงเนาะ ให้ลุงจ่อยเพิ่นผสมขี้ฝุ่นขี้งัว ฝุ่นธรรมชาติพี่น้องเอ้ย ขี้งัวขี้อันนี้เฮานี่แหละ มาคลุกให้มันเข้ากันก่อน เดี๋ยวจะค่อยปลูก หาในผักในหญ้ามาก่อน ยังบ่ได้มีในผักดอก โอ้ มื้อนี้เปิดภาพเปิดคลิปออกมากะลมห้วยๆ กับบรรยากาศท้องฟ้าแจ่มใสเด้อ มื้อนี้ป้าลุงเอ้ย ยังบ่ได้ไปเปิดทางกองข้าวกองน้ำเฮาออกอยู่ ผ้าตงผ้าตังเนาะ สิได้ตากแดดให้มันแห้งมันไข่ก่อน ข้าวที่เอามามื้อนั้นก็ยังเปียกยังซุ่มอยู่ ฝนตกฝนรินใส่พี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ เปิดภาพออกมามื้อนี้ก็ท้องฟ้าแจ่มใส สดใส แดดจ่างป่างบาดนี้ เบิดแล้วบ่พี่น้องเอ้ย เบิดพายุแล้วบ่ คำเบิดได้สิลงมือเกี่ยวข้าวได้มื้ออื่นนี่เนาะ แต่ว่ามื้อนี้สิขอหยุดก่อน ขอหยุดอันตากข้าวก่อน กะว่ามันแดดนี่เนาะ เดี๋ยวสิลงไปเปิดผ้าตางออก คือสิเบิดแต่บ่หรือแนวใด ฟังเบิ่งเนาะ มื้อนี้หาสิเห็นแดด มื้อวานนี่ยังตกอยู่เลย ฝนก็ได้ เอา เดี๋ยวมื้อนี้ก็แมงเตอร์มาเฮ็ดหนานผักก่อนพี่น้องเอ้ย ระหว่างมื้อหยุดเนาะ เอา กราบทักทายสบายดีป้าลุงเด้อ สบายดีเอฟซีกันเบิดสุผู้สุคน เบิดสุหม่องสุบ่อน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องค๊อปเตอร์คือเก่า กำลังมาเฮ็ดหนานผักพี่น้องเอ้ยนี่ ตอนสวยๆ เนาะ 9 โมงครึ่งพอดีเลย กำลังขุดเฮ็ดหนานผัก เอาดินบล็อกขังไว้พี่น้องเอ้ย มันจะได้เฮาเอาฝุ่นเนาะ เอาฝุ่นมาใส่แล้วมันจะบ่ได้ไหลไปทางใด มันจะได้งามหั้นนะ ลองเบิ่ง เห็นทางป้าจ่อยที่เพิ่นเคยเอาผักมาให้ เพิ่นรับปลูก เห็นแล้วงาม เห็นแล้วเอาเฮ็ดแบบนี้แหละ เฮ็ดหนานมันเนาะ ก็เลยเฮ็ดลองเบิ่งก่อน แต่ว่างามบ่จักนี่ หากะขุดได้หนานหนึ่งพี่น้องเอ้ย หนานที่สอง เฮ็ดสองสามหนานนี่แหละ เฮาบ่มีตะนางขัง ยันว่าไก่กาเนาะ ไก่ก็ไก่เฮาเองนี่แหละ มันก็เข้ามาหาสะหาเคี่ยกิน บ้งกินแมงอยู่นี่แหละ แมงไม้แมงตอกเนาะ ไปสะผักสะหญ้า ลองเบิ่งจักสิมีหยังมาขังแหละพี่น้องเอ้ย อันขังก็ยังบ่ได้มี แต่ว่าเฮ็ดขุดหนานไว้ กับในผักเฮาก็ทันได้มีอยู่เนาะ ยังบ่ได้ไปซื้อ แต่ก็ขุดหนานไว้ถ้า บรรยากาศก็ลมได้มื้อนี้เนาะ ลมห่วยๆ ป้าลุงเอ้ย หนาวอีกแล้ว ตามเบิ่งนี่ ใกล้สิหนาวแล้ว โอ้ หมากหุ่งกะกินหมากใหญ่นึง มื้อเช้านี่ก็หมากหุ่งสุก นี่กำลังเหลือง กาบกำลังสิซอดนะ ใกล้แล้ว ใกล้สิได้กินสุกแล้วเนาะ หมากใหญ่เป็นไง โอ้ ปลูกสิแหละพี่น้องเอ้ย ปลูกพอได้อยู่ได้กิน พอบ่ได้ซื้อหมู่ บางสิ่งบางอย่างเฮาปลูกได้ก็ปลูกเอาเนาะ แต่ว่าเลินที่ปลูกมันบ่กว้าง มีหยังก็ปลูกพี่น้องเอ้ย มีหยังก็อยากปลูก น้องเตอร์ก็เลยสับใบกะเพราแน่ออกเนาะ ต้นมะเขือแน่ มื้อเช้านี่อยากปลูกผัก แต่ใบกะเพราเพิ่นก็มีหลายอยู่หั้นนะ เฮาก็บ่ได้ค่อยเฮ็ดกินหยัง ก็เลยจ่งไว้แจนั่นพุ้นนะ กะเพรากับต้นมะเขือสับออก กับกกหมากหุ่ง ต้นหมากหุ่งตัวผู้ มันเป็นตัวผู้ มันบ่เป็นหมากก็เลยสับออกเนาะ แล้วเฮาก็สิมาปลูกผัก นี่กำลังเฮ็ดนานอยู่ มื้อแลงพุ้นแหละสิได้ไปซื้อในผักในหญ้า ในผักเฮาก็ยังบ่ทันมีเทื่อ ตอนนี้ก็ได้ กำลังเฮ็ดนานไว้ถ่าอยู่ อึ๊บ ลมห่วยๆ ปะลุงเอ้ย ตั้งกล้องไว้ก่อนเนาะ บรรยากาศก็ดีอยู่ได้ ลม เป็นนาเป็นนาไว้ ได้จะเอาขี้ฝุ่นมา อันคลุกๆ ให้มันเข้ากันเนาะ เอา สบายดีพี่น้องเอ้ย ทักทายสบายดีกันเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ เฮ็ดนานผักก่อนมื้อนี้ มันว่าง บ่ได้เกี่ยวข้าว บ่ได้เกี่ยวกะ กินบ่ มันเดือนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เฮาก็เลยเอามาขังไว้ก่อน เฮ็ดนานผักก่อน โหระพา ทับตีนกันแล้วเนาะ อึ๊บ ให้จอดคอยญี่ปุ่นน้ำเพื่อนยา แม่บ่ที่ใด นี่ว่าเอากับบ่ได้นั่นมันบ่ได้มีของใช่ ได้เดี๋ยวบอกญี่ปุ่นนะเฒ่าเอ้ย หิวมาให้เด้อ เป็นนานไว้ ในผักกะบ่มี ต้องไปหาซื้อในผักอีกพี่น้องเอ้ย ไว้ซื่อดอก ฝังไว้ อันนี้ก่อน มื้อแลงพุ้นใดสิได้ปลูก ตอนช่วงแลงๆ พุ้น โอ้ ลมนำ เขาเป็นลมเนาะ ต้องหาขี้ฝุ่นมาใส่ก่อน เด้อ ฝุ่นตะไคร้ได้มาสาดเนาะ มีแต่นางขังอยู่บ่ได้ นี่ได้สิเอาขี้ฝุ่นมาใส่ เด้อ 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 ไก่เด้อ เด้อ หาไข่ ปึ๊บ ได้บ่ ขุดไว้ให้แน่ ขุดเป็นนานเป็นนานไว้ให้ ใส่ขี้ฝุ่นมาเลย ได้ขี้ฝุ่นมา นายผักยังบ่พร้อมบัด นายผักยังบ่ได้เลยครับ ซื้อมาให้เด้อบัดนี้เด้อ
เนาะ
<laughs> ยากอีกแล้วติ
ยากอีกแล้ว ยากไปเด้ นี่พี่น้องเอ้ย สบาย
แต่บ่ได้กินนำกัน
โอ้
บ่ได้ใส่แจ่ว
ใส่ที่ขวดนี่
บ่เถิงนะ
ยังบ่เถิง
เนี่ย
ได้นะ โลชั่นมี
นี่
มันแม่น ได้
นั่นแหละ จังว่าให้ลูกให้ผัวมาเฮ็ดช่วยนะวะ
เฮ็ดจริงๆ นะ ที่อาหารก็มี
นี่ มาซะ เฮ็ดช่วยกัน แม่จะได้ปลูกเลย นั่นแหละ เอาปลูกผักบัว ผักหอม แล้วก็ผักหยังกะปลูกอีกนะ แล้วผักกาดบ่
โอ้
เอ้า ตามนานได้ ไหนน่ะ พูดถึงนานแล้ว
นานเลย นาน สองนานก็พอแล้ว บัวก็หอมพอแล้ว
ผักกาดบ่อยากบ่ อันนี้กินกับลาบกับก้อย
ก้อยไม่ใช่ ใช้คือกินลาบกินก้อย
นี่แล้วบ่
เอาไว้ใส่ให้ เนี่ย
ผสมให้เลยเด้อ แรกข่อยสิปลูกแล้วหดน้ำมันบ่ได้ ขุดเด้อบ่ เจ้าขุดเด้อบ่ตึ
ขุดแล้ว เอาแล้ว จังซับมัน
อ่ะ
เอาขุดได้ก่อน ปรับหน้าดินก่อน
เออ ให้เพิ่นปรับหน้าดินให้ก่อนพี่น้อง
ได้
เอา ช่วยกัน ช่วยกันเฒ่าเอ้ย
ฝุ่นหนักหนัก เปียก
ลักเอาไปจักผู้เจ้าเราอยู่เฮือนจ้ะ
อยู่ไปตลาด
เนี่ยเราอยู่เฮือนนะ ว่าแต่ปลูกแล้วไปขอนำหมู่เลย ว่าปลูกไว้เลย ไปขอแต่นำหมู่เลย โอ้ย นี่เบี้ยบักหุ่งพี่น้องเอ้ย เบี้ยบักหุ่งกับเบี้ยบักพริก เออ ลมแถมเนาะ ลมบรรยากาศดีอยู่ได้มื้อนี้นะ เย็นดีจ้อยพี่น้องเอ้ย ลมไม่ห้วย มีแต่สิลมหนาวแล้วบัดนี้ ให้ลุงจ้อยเพิ่นผสมขี้ฝุ่นขี้งัว ฝุ่นธรรมชาติพี่น้องเอ้ย ขี้งัวขี้อันนี้เฮานี่แหละ มาคลุกให้มันเข้ากันก่อน เดี๋ยวจะค่อยปลูก หานายผักนายหญ้ามาก่อน ยังบ่ได้มีนายผักดอก เฮ็ดต่ำแท้เฒ่า นานต่ำแท้ ขี้ดินหน่อยจักเนาะ ต้องหาใหม่ มันขี้ฝุ่นจะบ่ได้ไหลไปไส มันจะได้งามพี่น้องเอ้ย เฮาเฮ็ดแบบนี้เนาะ เอาไปเองสิดอก จั่งสิงาม มันเวลาหดน้ำหดหยังกะฝุ่นมันอยู่หม่องเก่า มันบ่ได้ออกไปทางอื่น สามนานพอหรอก
ปรับหน้าดินให้เลย
พูดให้ข่อยเด้อ พูดให้ข่อยเด้อ
ดีบ่
ข่อยสิปลูกเอง ข่อยลอกเจ้าเฮ็ดให้ไว้ไปซั่นแล้ว ข่อยสิมาปลูกดอก
ว่าตรงนั้น
สามนาน เฮ็ดสามนานนี่แหละ ว่า
อ๋อ ปลูกผักหอมครึ่งหนึ่ง
ฮะ
กาดครึ่งหนึ่ง จ้างหลายแค่ปลูกบ่ได้กิน บ่ได้ขาย บ่ได้ไปกินซื่อ มันบ่ทันค่ะ กินบ่ได้ที่บ้านจังซี่นะ
ยามแล้งก็มันบ่ค่อยได้ขายเนาะ มัน
บ่ค่อยได้ขายเนาะ
ยามแล้งนี่มันปลูกง่ายพี่น้องเอ้ย
ซื่อ
ยามมันนั่นแหละ ยามฝนน่ะปลูกยาก พอได้ขายอยู่ แต่ว่าเฮาก็ปลูกมันก็พอจะได้กิน มันเปื่อยมันนั่นที่แหละ แห้งเริ่มพักให้ได้บัวเบิด
กินน้ำมูกเนาะ เปื่อยแต่ยามฝน
ยามฝนน่ะมันเปื่อย ถ้าฝนตก เดี๋ยวให้ลุงจ่อยพูดให้ จักที่ใดแล้ว จักสิได้กินอยู่บ่แล้ว ลองเบิ่ง ลองเบิ่งแบบใหม่พี่น้อง พ่อบอกเอาสีใส่อีกบ่ล่ะ
ใส่หยัง ขาดนั่น ขาดเล็กมาใส่มันหยังเรียงกัน
เด้ไปเอาคาดก่อนค่ะ เรียบร้อยบ่ตอนนี้ ยังเหลือแต่ปลูกเนาะ พอได้กี่คน รอค่ะ แต่นายพักก่อนพี่น้อง หญ้าเป็นหัวนี่มันตายยากคือหยัง ให้ขี้ฝุ่นกินบ่ได้
เฮ้ย
อันชอบที่นี่บ่ได้บ่
สอบนี้ก็เต็มสอบมาอยู่นะ มีเพิ่ม
เอาได้ก่อนเดียวแล้วไปทำเอาได้เชื่อนะ ยาวก่อน เป็นแปลงผัก พูด ทางจอยไปพูดให้ก่อน ไอ้ซอง เฮ็ดอีกสามดอกพี่น้องเฮ็ดสามอันนะนี่เลย เอาเสียสละต้น มะเขือต้นกะเพราพอได้ออกนี่จังได้ปลูก มันเบียกพริกนี่นะงามซับกำลังงาม มะฮุ่ง มะฮุ่งมันสิเป็นตัวผู้ เดี๋ยวยังสิเสียหญ้าอีกเฮ็ดไปนานนึงนะมันเนาะ เฮ็ดได้สามนานพอได้ปลูกพอได้กิน นี่แหละ
แนวแบบนี้
ฮะ ใช่ ย่าไปบัดอันขังเจ้าอันที่บ่พอไป
คุณยังบ่พอเลย
เอาขังอันเดียวได้ปะ ได้แต่หาเนี่ยมาขังอยู่ได้นี่ ฮะ ลงไปเปิดอันกองข่าวไว้ได้เลยบัดนี้
โอ้เปิดแล้วเปิดปิดนี่ยากอีก
โยมันแดดเลย
คอย
ยากแล้วเฮ็ดได้เฮ็ดตามยากอีกแล้วเนาะอ๋อจักเฮิงปานใดได้สิได้ปั่นพี่น้องเอ้ย ถ้ารถปั่นเพิ่นก็คือสิเฮิงอยู่ดอกคือสิโดนอยู่ดอกเนาะ มัน ดินมันเหนียวแล้วมันเป็นน้ำอยู่น้ำขังอยู่ แต่ยามใด เดี๋ยวค่อยเสียหญ้าน้ำมัน แดดจ้ำมื้อนี้เนาะ พี่ทอมีดม เอามาใส่ได้ไหมเอาแบบเอาขี้ปุ่นแล้วก่อน อึบ ปวกมาหุงกระดกซับนี่ต้นกระดกพี่น้องเอ้ย หมากกำลังเริ่มสุกแล้วนี่ เดี๋ยวหยามาก่อน ดินหอมยังก็อยากปลูก
งามเห็นว่าปลูก
ดินบ่งาม มันเป็นดินแข็งเป็นดินแห้พี่น้องเอ้ย ไม่ค่อยงาม
โอ้ เนื้อ
น้ำมากินเด้อ เป็นบล็อกเป็นบล็อกไว้ก่อน ปลาแดกเด้ แดดแก่แล้วเด้ เบิดได้บ่เฮ้ยขี้ฝุ่น เบิดเลยติ โอ้ย ฝุ่นกะบ่พอซ้ำบัด เดี๋ยวมาเฮ็ดอีกหนานนึงพี่น้องเอ้ย เฮ็ดอีกแปลงนึงเนาะ เฮ็ดสามอัน ลุงจ่อยเลาอันผสมปุ๋ยให้ก่อน ขี้ไก่ให้งามเลยติ ปุ๋ยธรรมชาติเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้กะพากันมาเฮ็ดปลูกผักสวนครัวไว้กินพี่น้องเอ้ยเนาะ หลังจากบ่ได้ปลูกบ่ได้เกี่ยวข้าว มื้อนี้กะมื้ออื่นพู้นแหละ ถ้าว่ามันฝนบ่ตกบ่ริน เฮากะสิได้พากันเกี่ยวอีก ยังอีกข้าวสุกไฮ่นึง ไฮ่บ่ได้ใหญ่ปานใดดอกเนาะ แล้วกะพู้นแหละ ข้าวช่วงข้าวเขียวพู้นแหละ ยังข้าวกลาง ยังสิได้ถ่าหลายมื้อเติบอยู่โตนั้นเนาะ แต่ข้าวสุกนี่ยังอีกไฮ่นึง เดี๋ยวเฮาเกี่ยวก่อน ไปซั่น เดี๋ยวแม่น้องเตอร์สิจบคลิปก่อนป้าลุงเอ้ย ไปหาซื้อนายผักนายหญ้าก่อนจักหน่อยนี่ ตอนแลงพู้นแหละสิได้พากันมาปลูกเนาะ เดี๋ยวมาเฮ็ดหนานนั่นอีกก่อนให้มันแล้ว ขุดไว้ก่อน ไปซะ คลิปนี้กะลาป้าลุงไปเพียงส่ำนี้ก่อน ปลูกผักปลูกหญ้าเป็นกำลังใจให้แม่น้องเตอร์คือเก่าเด้อเนาะ ที่สำคัญกะบ่ข้ามโฆษณา ขอบบุญขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชม สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย
สบายดี
โอ้ย เฮ็ดไปโลด เจ้าน่ะมีหน้าที่เฮ็ด <laughs> เสื้อแขนยาวกะบ่ใส่ หมากหุ่งกะสิสุกแล้วเฒ่าเอ้ยน่ะ เหลืองให้อยู่ ไป ลาไปแล้วพี่น้องเอ้ย ลมห้วยอยู่พู้น